โค้ชพี่โอ สุภานิชา ธนพรปวรกุล สู้เท่านั้นที่จะมีวันชนะ ไม่สู้ไม่มีประตูชนะได้เลย อดีตพี่ทำงานธนาคารแล้วก็รับซื้อยางพารา ควบคู่ไปกับการทำธุรกิจเครือข่าย แต่ระยะถัดมาก็คือธุรกิจของพี่ล้ม ทำให้พี่เกิดหนี้ สิบสอง ล้าน เมื่อเราล้มมาธุรกิจที่พยุงครอบครัวของเราได้ก็คือธุรกิจเครือข่าย แต่ว่าการทำคือมันไม่สำเร็จแบบสุดๆ ทำแล้วก็คือมันล้มแล้วมันก็ปิด มันเปิดแล้วมันก็ปิด ทำให้พี่เบื่อ พี่ก็เลยมาเคลียร์ตัวเองก็เคลียร์หนี้สินก็คือ สิบสอง ล้าน พอเคลียร์เสร็จพี่มาเปิดธุรกิจโรงแรมแล้วก็ร้านอาหาร แต่ในระยะเวลาแค่ เจ็ด เดือนนะคะ พี่หมดเงินไป สอง ล้านบาทแบบชนิดที่แทบจะไม่เหลืออะไรเลย หลังจากนั้นก็คือพี่ก็มา ศึกษาว่าพี่ควรที่จะทำธุรกิจเครือข่าย เพราะมันเป็นการลงทุนที่ไม่มาก แล้วก็มาได้มารู้จักกับ ท่านประธานนะคะ แล้วก็ได้มารู้จักกับธุรกิจ The Gem ที่เลือก The Gem เพราะว่าวิสัยทัศน์ของท่านประธานที่ต้องการสร้างเศรษฐีสร้างคนรวยจากธุรกิจเครือข่ายอย่างแท้จริง สินค้าใช้นวัตกรรมเป็นตัวเดินตลาด และแผนรายได้เป็นแผนที่รับเงินเป็นวินาทีตอบโจทย์เรื่องรายได้ให้กับทุกคน ซึ่งสามารถที่จะสร้างรายได้แบบ passive ได้อย่างแท้จริง พี่ทำธุรกิจ The Gem มาเกือบ ห้า ปีวันนี้นะคะ ชีวิตพี่และครอบครัวเปลี่ยนไป คือสามารถที่จะซื้อบ้านใหม่ ซื้อรถจากที่เราล้มมาแล้วไม่เหลืออะไรเลย แล้วก็สามารถพลิกชีวิตได้ สามารถที่จะเปลี่ยนชีวิต สามารถที่จะสร้างฝันให้ตัวเองเป็นจริงได้ แนวคิดในการทำธุรกิจนะคะ คือหลักของความจริงใจ เรียนรู้ให้รู้อย่างแท้จริง ใช้ใจในการทำงาน สร้างทีมเพื่อที่จะให้เขาประสบความสำเร็จ ให้เขาสามารถเดินตามเราได้ และสามารถที่จะส่งต่อความสำเร็จให้กับรุ่นสู่รุ่นสู่รุ่นได้ค่ะ พี่เชื่อว่าวันนี้มันไม่ยากเกินไปสำหรับทุกคน และทุกคนสามารถที่จะทำธุรกิจนี้ได้ ด้วยผลลัพธ์จากการรับประทาน สินค้า ซึ่งสามารถที่จะตอบโจทย์ได้จริง และมีระบบในการส่งต่อได้อย่างแท้จริงสำหรับคนที่ตั้งใจทำแล้วก็ลงมือทำเรียนรู้ศึกษาวิธีการเดินตามคนสำเร็จ คุณสามารถที่จะสำเร็จได้จริงค่ะ เป้าหมายก็คือต้องการสำเร็จจากธุรกิจ และต้องการมีรายได้ที่เป็น passive income ได้ ต้องการสร้างคนสำเร็จคนที่เดินตามเรามาให้สำเร็จให้มีรายได้หลักล้าน แล้วก็พลิกชีวิตของเขาและของครอบครัวและของครอบครัวของเราด้วยค่ะสำหรับคนที่ต้องการธุรกิจนะคะ วันนี้ The Gem คือคำตอบที่ใช่ ที่สามารถที่จะสร้างชีวิตคุณให้มีชีวิตใหม่ และยึดเป็นอาชีพหลักที่สามารถจะทำให้คุณสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะ